ไวรัสตับอักเสบมีทั้งหมดกี่ชนิด มีทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกัน โดยไวรัสตับอักเสบที่พบมากที่สุดในไทยก็จะเป็นชนิด A และ B เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไวรัสตับอักเสบแต่ละชนิดนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ แล้วก็มีอาการอย่างไรบ้าง มาดูกันเลย ไวรัสตับอักเสบชนิด A ติดต่อโดยการรับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีเชื้อเข้าสู่ร่างกาย หลังจากที่เชื้อเข้าสู่ร่างกายจะเข้าไปในกระเพาะอาหารและฝังตัวในลำไส้ หลังจากรับเชื้อประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็จะเริ่มมีอาการแล้วครับ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร ตัวเหลือง ตาเหลือง ซึ่งพบได้ในเด็กและผู้ใหญ่ครับ ไวรัสตับอักเสบชนิด B ส่วนใหญ่นะครับเกิดจากการติดเชื้อทางสารคัดหลั่งในร่างกาย เช่นเลือด น้ำเหลือง การสัมผัสบาดแผลสู่บาดแผล จากแม่ตั้งครรภ์สู่ลูก ซึ่งสมัยอดีตนะครับยังไม่มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคนี้ แต่การติดเชื้อของโรคนี้พบว่าคนไทยร้อยละสามมีเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด B แฝงอยู่ในร่างกาย แต่ไม่ก่อโรค และในระยะยาวนะครับหากเชื้อนี้เข้าสู่ร่างกายก็จะทำให้เกิดโรคตับแข็งหรือมะเร็งตับตามมา หากไม่รีบรักษาให้หายขาดมีโอกาสเป็นมะเร็งสูงมากเลย ต่อมานะครับไวรัสตับอักเสบชนิด C เกิดจากการรับเลือดหรือการใช้ของมีคมร่วมกับผู้อื่นนะครับ